กับพวกช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม นี่อากาศร้อนเกินครับผมบ่ายโมงกว่านะครับ ไม่ไหวกับป่าดีๆมา อาบน้ำคลายร้อนสักนิดครับ ไม่เป็นไรลุงเดียทนร้อน เอ็นจงจ้านก็กับ เพราะว่าฉีดน้ำที่พื้นแล้วก็ยังร้อนนะ เอามาเร็วมามามาเอามา เอามาเร็วเอามาเอามาเก่งเอามาเอามาไปเร็ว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 นี่เห็นยังเห็นยัง เห็นยัง เห็นยัง ตุ้ม ไปเร็ว <laughs> ไปเร็ว ไปเร็วไปเอามา <laughs> นี่ครับ ดูครับ เดี๋ยววันนี้ลุงเดียจะลองโยนให้ไกลกว่าเดิมสักนิดนะครับ มา คนเก่ง เก่งอ่ะเก่งอ่ะ เก่งอ่ะ ตึมอ่ะ อ่ะ คลายร้อนนะ ครับดูความฉลาดครับ วันนี้ตอนเช้าลุงเดียพาเดินมานะครับผม ก็ไปปกตินะครับ พอดีเจอปอใหญ่ปุ๊บก็ปอใหญ่ว่าวัฒนาลมแล้ว ลุงดีๆก็ไปดมไปได้นะปกติเขาก็ไปดมเล่นนะครับมันก็รู้สึกสะเทือนใจนะครับ คลิปนั้นลุงเดียก็เลยมึงไม่ลงนะ ก็เลย ไม่ได้ดีกว่าครับ ทีมหลังบ้านแบบต้นมาได้คนอื่นเขาอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะว่ารู้สึกเสียใจกับเมื่อวานคำคือ อย่างยอกกับเขาอย่างปลาดีๆไปยอกไปเล่นอยู่นะ นี่ปอเอกแม่น้อยไปตุรานะครับพอดี เอารถเอาได้ไปล้างด้วยครับผม ก็ไปตุราในเมืองกันนะ เอามาดีๆมามามาไปขอเลย เอาไปไป ตุ้มไป <laughs> เอามาเร็วเร็วเก่งน้องเก่งเอามามา มามา เอามา เอามาคนเก่ง พอดีลุงเดียวขวดใส่น้ำมานะครับเพื่อน <laughs> เนี่ยขาบขึ้นมาให้เรียบร้อย อ้าว อึ๊บ อึ๊บ เอาอีกไหม <laughs> เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหม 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 เอาอีกไหมไป เอามาเร็วมามาอันนี้ไกลกว่าเดิมนะทีนี้ เอา ไป นี่ลุงเดียลองโยนไปให้ไกลกว่าเดิมนะครับ อู้อู้เก่งแล้วครับ ปั๊บ เออ น้องเก่ง เอา เก่งแล้ว เก่ง เอาเลย เอาเลย มา เอา ว่ายมา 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 โอเค เอา ว่ายมา เออ เก่ง เออ น้องเก่งนะ เออ เออ เอามา เก่ง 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 เอาขวดมา เร็ว เออ เออ เอาขวดมา <laughs> เออ พักเหนื่อยก่อนไหม น้องพักเหนื่อยก่อนไหม พักเหนื่อยก่อนไหม พักเหนื่อยก่อนไหม <laughs> หมด พักเหนื่อยก่อนไหม ฮะ พักเหนื่อยก่อนไหม <laughs> เอา คลายร้อน เอาอีกไหม ฮะ เอาอีกไหม ฮะ เอาอีกไหม เอาอีก ลุกมาเร็ว มา เออ เอา ยืนคอยตรงนั้นนะ เอา หนึ่ง สอง สาม ไป <laughs> พอวันก่อนโยนไกลสงสัยมันจะเป็นไม้ครับ พอเป็นไม้ถึงเขามันคล้ายๆ คลึงกันหมดนะ เขามองไม่ค่อยเห็น เขาวนอยู่หลายรอบครับ แต่พอเป็นขวดนี้เขาเห็นชัดแจ๋ว พอเขาเห็นชัดแจ๋วเขาก็พุ่งไปเลยครับ โอ้ เก่ง <laughs> เออ เก่ง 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 เออ <laughs> ขึ้นจากน้ำตึง ปุ้มตัวเองทันทีเลย ตู้ไว้ตัวเองเอง เอาเข้าไป เออ <laughs> ฉลาดกับรู้เรื่องนะครับ ลีดี้ ถ้าว่าเป็นประเภทที่ว่าสายพันธุ์นี้ ถ้าว่าอยู่ที่ว่าเขาฝึกและใช้งานจริงๆ ของราชการเริ่มนี้สุดยอดครับ เอาอีกไหม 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 เอา หนึ่ง สอง สาม ไป <laughs> เออ มา มา อ้าว <laughs> พอยัง หายร้อนยัง หายร้อนยังอะ หายร้อนยัง ก็วันนี้นะครับ พูดเป็นการไว้อาลัยน้องวาสนาอีกหนึ่งวันนะครับผม อีกสักคลิปนะครับผม ทุกคลิปเลยครับ วันนี้ก็ถ้าเกิดว่าลงคลิปก็คือจะพูดนะครับ ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ขอให้น้องชาติหน้านะครับ เกิดมาเป็นคนนะครับ เป็นคนดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาน้องนะครับ ชาตินี้น้องหมดแหละ เวรกรรมอะไรที่ว่าที่ทำมานะครับ น้องก็ชดใช้ให้หมดแล้วทุกอย่าง ลุงเดียว่านะ พึ่งสุดท้ายคือเขาอยากจะมาพึ่งบุญพี่อุ๋งอิ๋งนะครับผม ก็อาจจะไม่รู้ความคิดลุงเดียนะ อาจจะว่า พอชีวิตเขามันประมาณว่าเขารอดตายมาหลายหนแล้ว ซึ่งเหมือนกับเขารู้ว่าเขาคงจะไม่รอด คือด้วยโชคชะตา ก็อาจจะว่าขอมาพึ่งใบบุญของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากไปนะครับ แล้วก็ได้เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว ก็น้องจากไปด้วยดีนะครับผม แล้วก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ลุงเดียก็ไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งนะครับ ยังนึกภาพออกเมื่อวานที่ว่าเขาเดินมา แล้วก็จะให้ลุงเดียประมาณว่าถอนหลัก เขาอาจจะหิวน้ำหรือเขาอาจจะเข้าคอกหรืออะไรประมาณนี้เห็นไหมครับ ที่เขาได้เดินวนรายไปมาไปมา ก็พูดได้คำเดียวครับ ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ ส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะดูแลให้เต็มที่นะครับผม เอามา เร็วมา ก็จะมา ก็น้องบุญรอดครับผม ก็อัปเดตให้ดูแล้วนะครับผม จำก็เมื่อคืนนะ น้องก็แข็งแรง กินอาหารกินไรได้นะครับ ยืนกระดิกหางเดินเล่นเดินไรได้ นอนพักผ่อนดีแล้วนะครับ เอาเร็ว หนึ่ง สอง ไม่กี่วันก็ไปรับน้องแล้วครับผม อ้าว ไป ตุ้ม ไปเร็ว เดี๋ยวให้ดีๆ ไว้ แกร้อนอีกสักรอบครับ โอเค อ้าว น้องเก่งมาเลย ปกติว่าสัก 3-4 โมงเย็นครับผม ให้แดดร่มๆ สักนิดนะ แดดอย่าจ้าแรง แต่เขาร้อนเกินครับ สู้ไม่ไหวกันลุงเดียก็เลยสงสารเขาครับ พอดีลุงเดียไม่ได้อาบน้ำทีกันครับผม ก็เลยขออาบน้ำครับผม พอยัง พอนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม อย่าลืมติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมหลังบ้านทุกคนครับ เดี๋ยวไอ้ดีดี้ตัวเองตั้งนิดก็พาเข้าในคอกครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า